เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นอจาจารถสวยเกรด A ทุกทุกท่านอีกแล้วนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ท่านผู้ชมที่อยู่ทั้งบ้านที่กดติดตามช่องน้องจ๊ะจ๋านะคะ รถมือสองอยู่ที่เพชรยนต์นะคะ ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด ก่อนถึงสี่แยกมินบุรีค่ะ มื้อนี้นะคะน้องจ๊ะจ๋าขออนุญาตนะคะนำรถที่รีวิวนะคะ ไปก่อนหน้านี้แล้วอ่าสองมือนะคะ แต่ว่ามื้อนี้น้องจ๊ะจ๋าขอมาแก้โตนะคะ มาลงคลิปให้ใหม่เพราะว่าคลิปตัวนั้นมีความอ่าผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงนะคะมื้อนี้น้องจ๊ะจ๋ามีโอกาสอ่าว่างนะคะ ก็เลยมา present ซ้ำให้อีกหนึ่งรอบนะคะ กับ Toyota Revo นะคะ ปี สองพันสิบหก เครื่อง สองจุดสี่ ตัว E นะคะ เป็น สี่ ประตูเกียร์แมนนวลเชื้อเพลิงดีเซลนะคะ บอกไว้เลยว่ารถคันนี้นะคะ สภาพไม่น้อยนะคะ ไม่แค่แสนกว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ใครที่ชื่นชอบและรอคอยอยากได้รถสี่ประตูผ่อน แปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์โดยซ้ำนะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้เลย เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาไปเบิ่งรายละเอียดรอบคันรถกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าน่าสนใจขนาดไหนนะคะ ตามมากันเลยนะคะ บอกไว้เลยว่ารถคันนี้สภาพเดิมสวยทั้งคันนะคะ ปรับสภาพแล้วพร้อมตั้งขายนะคะ เป็นรถจากหน่วยงานราชการของธกสนั่นเองนะคะ ทุกหนึ่งปีนะคะ รถคันนี้จะมีการตรวจเช็คระยะซ่อมห่างนะคะ ตลอดนะคะ ระยะสัญญาเลยพอหมดสัญญาปุ๊บนะคะ ทางบริษัทเพชรยนต์ของเฮากะไปประมูลอ่ามานะคะตั้งขายให้พี่น้อง เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋าได้เห็นกันอยู่นี่นะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะสำหรับรถสี่ประตูอ่าผ่อน แปดพัน นะคะ และมีแครี่บอยให้เรียบร้อย ซึ่งน้องจ๊ะจ๋าบอกว่าน่าจะตอบโจทย์หลาย ๆ ท่านที่กำลังรอคอยและตามหาอยากได้รถฟรีดาวน์เป็นสี่ประตูสภาพใหม่เกรด A ขนาดนี้นะคะห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่ามายกล็อตแล้วขายดีมาก ๆ ขายช้าคนนั้นบ่ทันนะคะ ขายเร็วคนนั้นทันตอนนี้ล็อตนี้เหลือ สามคันนะคะ พี่น้องล็อตนี้เหลือ สามคัน ราคาจะต่างกันนิดหน่อยนะแล้วแต่เข็มไม้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งสภาพภายนอกนะคะ บอกไว้ก่อนคันนี้ยังโสดยังบ่ทันมีเจ้าของนะคะ ยังว่าง ใครเห็นคลิปน้องจ๊ะจ๋าแล้วให้รีบๆเข้ามาเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ไฟนะคะ ไฟหน้าแบบใสๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพพร้อมใช้งานนะคะ บอกไว้เลยว่ารถบ่เคยผ่านการชนบ่เคยผ่านการพลิกคว่ำมาเนาะส่วนทะเบียนนี่ห้าห้าศูนย์สามนะคะ ได้ไปพร้อมกับตัวรถเลยนะคะบ่ต้องไปเฮ็ดหยังเพิ่มเติม แล้วก็ในส่วนของล้อด้านข้างนะคะล้อก็เป็นล้อแม็กอัลลอยจากโรงงานนะคะ เป็นแม็กเดิมๆมาพร้อมยางปี สองพัน ยี่สิบ นะคะ หนวดยางยังอยู่ยังครบอ่าดอกยางแน่นๆนะคะ ลึกๆแบบนี้ใส่งานได้อีกโดนๆนะคะไต่ซุ้มล้อของเดิมทั้งหมดค่ะนะคะรอยแม็กสวยนะคะ แทบจะบ่มีรอยขูดรอยขวัญบ่มีรอยรอยเหล่านะคะพี่น้อง แล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะคะ บันไดทางขึ้นก็สิเป็นแบบเหล็กนะคะเจ้าของเดิมติดมาให้นะคะ ที่จะเปิดประตูแบบโครเมียมค่ะนะคะ เป็นแบบโครเมียม นะแล้วก็ในส่วนของกระจกอัตโนมัติพับอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ ตรงนี้ มีมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดรอบคันนะคะแครี่บอยนะคะ อันนี้ใส่งานได้นะคะ มีกุญแจให้พร้อมค่ะพี่น้องมากับตัวรถเลยนะคะ สภาพสวยเดิมทั้งคันสภาพค่อนข้างกริบนะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะสำหรับเครื่อง สองจุดสี่ ตัว E นะคะขับดีนะคะขับนิ่ม ระบบเกียร์ระบบด้านล่างนะคะพวงมาลัยทุกอย่างแอร์เออนะคะพร้อมใส่งานทั้งหมดเลยค่ะลูกค้าคนไหนที่ชื่นชอบและอยากได้เป็นเจ้าของรถคันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ บอกไว้เลยว่ารถคันนี้นะคะใครที่เห็นคลิปน้องจ๊ะจ๋าแล้วสนใจพอดีนะคะ บอกไว้เลยให้ฝากโทรหาจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะ นัดเขามาดูรถมาทดลองขับได้เลยเพราะว่าสภาพรถสวยอีหลีค่ะพี่น้อง ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะผ่อน แปดพัน เท่านั้นเอง ใครที่ชื่นชอบและอยากเป็นเจ้าของนะคะห้ามพลาด เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพามาเบิ่งภายในนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้คลิปน้องจ๊ะจ๋าได้รีวิวไปเบิ่งแล้ว แต่ว่าอ่าเกิดความผิดพลาดทางเทคนิคนะคะ ในการดาวน์โหลดของ YouTube นะคะ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าขอแก้ตัวใหม่ละกันในคลิปนี้เนาะ แล้วก็ในส่วนของของผู้โดยสารด้านหลังนะคะ พี่น้องนะคะ สภาพเบาะนี่คือใหม่ๆเลยนะคะ รถเบาะช้ำน้องจ๊ะจ๋าจะให้ทางช่างดูดฝุ่นให้อีกหนึ่งรอบนะคะ เพื่อความ อ่าสะอาดแล้วก็ความใหม่เพิ่มขึ้นกว่านี้อีกนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ไม้เดิมหมดนะคะ ฟังแต่เสียงปิดประตูนะคะ ยังแน่นๆนึบๆอยู่เลยค่ะ พี่น้องนะคะ แผงประตูสีดำค่ะ แผงประตูสีดำทั้งหมดนะคะ แล้วก็ในส่วนของ อ่าดอกลำโพงนะคะ ตรงนี้ก็มีมาให้เรียบร้อย แล้วก็ในส่วนของคอนโซลด้านหน้าค่ะ คอนโซลด้านหน้ากับสภาพใหม่ๆอ่าสีดำนะคะบ่มีห้อยถลอกบ่มีห้อย อ่าชำรุดนะคะ รถค่อนข้างจะกริบเรากับไม่นะคะมากๆเลย แล้วก็ในส่วนของเบาะนะคะ เบาะเป็นเบาะเดิมๆจากโรงงานเป็นเบาะแท้นะคะ เบาะผ้า แบบแบบว่าบ่ได้ผ่านการแก้ไขบ่ได้ผ่านการหุ้มไหมเลยค่ะลูกค้านะคะ สภาพเบาะแบบนี้เลยนะคะ ใครที่เห็นคลิปน้องจ๊ะจ๋าแล้ว สนใจนะคะ อยากเป็นเจ้าของรถคันนี้นะคะ เสียงปิดประตูนะคะ ที่น้องจ๊ะจ๋าปิดเมื่อกี้บอกไว้เลยว่ายังแน่นๆนึบๆนะคะ ซึ่งพงบอกถึงว่ารถคันนี้ใช้งานมือเดียว แทบจะไม่มีผู้โดยสารนั่งข้างเลยนะคะ เพราะว่าเป็นรถที่ อ่าปลดประจำการจากหน่วยงานนะคะ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะเปิดนะคะ นี่ด้านหลังให้เบิ่งด้านหลังนะคะ มี liner ให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้ามี liner ให้เรียบร้อยนะคะ นี่สภาพ liner ใหม่ๆนะคะอันนี้ยางอะไหล่นะคะ เดี๋ยวใส่ให้ค่ะ นี่ยางอะไหล่เอามาใส่ อันนี้อ่าข้างหลัง liner เนาะ นะคะอ่ะเปิดให้เบิ้งนะคะฝาท้าย น็อตบ่มีห้อยขยับบ่มีห้อยขันห้อยสีมายังอยู่หม่องเก่าค่ะพี่น้อง สภาพรถค่อนข้างจะเกรดเอสภาพใหม่นะคะ บอกไว้ก่อนว่าถ้าหมดล็อตนี้แล้วนะคะ จะบ่มีเข้ามาแล้วนะคะ สี่ประตูมีแครี่บอยผ่อนแปดพันราคาสี่แสนหกหมื่นเก้าพันบาทนะคะ ออกรถแบบบ่ต้องใส่ตังค์ซ้ำนี้ถือว่าคุ้มแล้วนะคะ พี่น้อง คุ้มมากๆเลยน้องจ๊ะจ๋าบอกว่าคุ้ม ขอให้เครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลย ใครที่ชื่นชอบ ใครที่ อยากจะ มาเป็นเจ้าของนะคะ อยากเป็นเจ้าของรถคันนี้ ติดต่อน้องจ๊ะจ๋าเขามาน้องจ๊ะจ๋าดูแลลูกค้าทุกท่านเหมือนเพื่อนเหมือนญาติมิตรเหมือนลูกเหมือนหลานนะคะ เหมือนพี่เหมือนน้องทุกคนนะคะ บอแยก การบริการแน่นอนนะคะน้องจ๊ะจ๋าดูแลลูกค้าทุกท่านด้วยความจริงใจแน่นอนค่ะ และการในส่วนของพวงมาลัยนะคะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction แล้วนะคะ พี่น้องนะคะพวงมาลัยแบบ multifunction เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าสตาร์ทเครื่องให้เบิ้งนะคะคันนี้ไมล์อยู่ที่ ไมล์อยู่ที่หนึ่งแสน หนึ่งแสน เก้าหมื่นเจ็ดพันกว่ากิโลเมตรนะคะ ราคาสี่แสนหกหมื่นเก้าพันบาท นะคะ ใครที่ชื่นชอบใครที่เห็นรถนะคะ รีบๆเลย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันนะคะลูกค้า นะคะ ไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันอ่ะลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะคะ แผงประตูนะคะ เป็นพับอัตโนมัติไฟฟ้าแล้วนะคะ ปุ่มเซ็นทรัลล็อกนะคะ ปุ่มปรับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยนะคะ ถือว่าคุ้มนะคะ ลูกค้าคุ้มมากๆเลยนะคะ ราคา สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ผ่อน แปดพัน ถ้าฟรีดาวน์ แต่ถ้าลูกค้า แต่ถ้าลูกค้าอยากจะ ดาวน์หรือว่ามีงบดาวน์คันนี้ค่างวดก็จะถูกลงอีกนะคะ ขึ้นอยู่กับงบดาวน์ของลูกค้านะคะ อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งในส่วนของอ่ารายละเอียดของเครื่องยนต์กันค่ะ ตามมาเลยพี่น้อง รายละเอียดนะคะขั้นด้านหน้าค่ะพี่น้องนะคะสภาพรถสวยๆใหม่ๆเดิมๆไม่เคยผ่านการชนไม่เคยผ่านการพลิกคว่ำนะคะ สภาพเครื่องยนต์แน่นๆนึบๆนะคะเดิมๆอยู่เลยบ่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่องนะคะ สภาพพร้อมใช้งานอีหลีนะคะพี่น้องนะสังเกตชัดๆเลยว่าอ่าน่าใช้งานแล้วก็คุ้มค่าขนาดไหนในราคา สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ใครที่ชื่นชอบใครอยากได้เป็นเจ้าของรถที่พร้อมใช้งานปรับสภาพเรียบร้อยนะคะห้ามพลาดรถคันนี้เลยบ่แม่นจะเป็นภาษีพรบหนูต่อให้ค่ะน้ำมันเครื่องของเหลวจะจ๋าดูแลให้ทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้าออกไปพร้อมใช้งานเลยค่ะ พร้อมวารันตีร้านให้อีกหนึ่งเดือนนะคะ และมีบริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ลูกค้าอีกหนึ่งปีทั่วประเทศฟรีนะคะ ดูแลลูกค้าคุ้มครองลูกค้าไปเลยนะคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้ว ใครที่สนใจ ใครชื่นชอบรถรุ่นนี้อยู่ห้ามพลาดนะคะ กดติดตามช่องน้องจ๊ะจ๋ารถสวยไว้เลยนะคะ ใครที่เห็นและชื่นชอบกะโทรมานะคะ ยกหูมาเลยนะคะ มาบอกกับน้องจ๊ะจ๋าได้เลยจะบอกเล่าว่าอีสานนะคะถือมาโหลดพี่น้องไม่ต้องเกรงใจนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พร้อมรถ Toyota Revo ราคา สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สวัสดีค่ะ